คำถามนะครับว่า Marketing Communication เนี่ยควรมี skill อะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีลักษณะการทำงานเนี่ยแตกต่างจาก Digital Marketing ยังไงบ้าง คราวนี้ผมเจอคำถามเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมก็stun ไปแป๊บหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมคิดว่าตำแหน่งเนี่ยมันมีความละม้ายคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับ ผมเข้าใจว่าตัวการทำงาน Marketing Communication เนี่ยมันจะเป็นการทำงานลักษณะที่มันจะครอบเป็นก้อนใหญ่นะครับ และข้างในเนี่ยมันก็จะมี Content Marketing Digital Marketing Brand Marketing อยู่ข้างในนะครับเป็นไส้ในนะครับ คราวนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจนะ เพราะว่าหลาย ๆ บริษัทหรือที่ผมเปิดหาดู เดี๋ยวผมจะให้เพื่อน ๆ ดูเนาะมันตัว scope งานเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาให้น้อง ChatGPT เป็นคนตอบแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อน ๆ เห็นนะในรูปนี้นะ ทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็น MarCom นะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยจะเป็น Digital Marketing เนาะตัว definition เนี่ย MarCom เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของกลยุทธ์เป็นหลักนะครับ รวมถึงทั้งเรื่องของ traditional แล้วก็ digital method นะครับ ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์นั่นเองนะครับ ส่วน Digital Marketing เนี่ยเขาบอกเป็น subset ของ Marketing Communication นั่นเองนะครับ Focus solely โฟกัสอย่างเดียวไปที่ออนไลน์และ Digital Channel นะครับ โอเค อันนี้คือความแตกต่างหลักนะครับของ 2 สายเนาะ ช่องทางของ MarCom มีอะไรบ้าง ทีวี Radio Print Media นะครับ Direct Mail Event Digital Email Online Ad ก็คือทุกอย่างเลย เอาง่ายๆ คือทุกอย่างที่เป็น Marketing นั่นแหละ รวมทั้งออนไลน์และออฟไลน์ทั้งหมดนะครับ คราวนี้เราลองไปดูบริษัทที่รับสมัครงานจริงๆบ้างดีกว่าว่าตำแหน่งที่เขารับเนี่ยในหน้าที่การงานที่เขาเข้าไปทำในตำแหน่ง MarCom เขาทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมไปดูเว็บแรกเนาะ อันนี้เป็นตำแหน่ง junior นะครับ ตำแหน่งจบใหม่เนาะ มีหน้าที่ดำเนินการตามแผนการสื่อสารการตลาด โดยใช้ข้อมูลมาวิเคราะห์สื่อสารให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย ออกบูธจัดกิจกรรมนี่เป็น traditional และเป็นออฟไลน์นะครับ รับผิดชอบงานสื่อสารประชาสัมพันธ์ของกิจกรรมต่างๆ ทั้งก่อนและหลังนะครับ โอเค ก็เป็นเหมือนงานการตลาดเลยนะครับ บริษัทที่ 2 บอกว่ามีหน้าที่ในการวิเคราะห์ และก็วางแผนการตลาดครับ โอเคทำคอนเทนต์ลงสื่อ แล้วก็จะมีการถ่ายภาพแต่งภาพนะครับ เป็นได้หลายอย่างให้เธอเลยนะครับ <laughs> คุณสมบัติความสามารถเขา require นะครับ ก็คือ skill ในการใช้โซเชียลมีเดียเนาะ Facebook IG Twitter นะครับ มีประสบการณ์ในการคิดออกแบบคอนเทนต์ออนไลน์ อย่างน้อย 3 ปี สามารถถ่ายทำภาพทำคอนเทนต์ได้ โอเค ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ไปดูอีกเว็บหนึ่งบ้างนะครับ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง senior เนาะ เขา require ประสบการณ์เนี่ย5ปีนะครับในการทำงานการตลาดมาก่อนทำอะไรบ้าง drive digital marketing initiative นะครับ include social media campaign email marketing แล้วก็ online advertising เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นในเชิงการเจาะลึกมากกว่า และใช้ skill การทำงานที่เยอะกว่านะครับ monitor online collaborate with sales team ก็คือสามารถประสานงานติดต่อประสานงานระหว่าง sales team แล้วก็ฝ่ายจัดการ event นะครับ executing event ด้วยนะครับ online offline face to face event สามารถจัดการได้นะครับ โอเค แสดงว่าตรงนี้หลักการของ MarCom เนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือการทำออนไลน์และออฟไลน์ควบคู่กันไปนะครับ ผมคิดว่าจุดประสงค์หลักของเขาอ่ะเขาก็จะมีการเน้นไปที่เป้าหมายปลายทางในการสื่อสารโปรโมชั่นหรือแคมเปญในแต่ละช่วงของบริษัทมากกว่านะครับ ผมคิดว่างานนี้จะเป็นงานที่ใหญ่กว่า digital marketing เนาะหมายถึงมันจะคุม scope งานกว้างกว่านะครับ อาจจะเน้นไปในทางการประสานงานเป็นหลักนะครับ มันมีความเหมือนและความต่างอยู่ข้างในนะครับ คราวนี้ ผมคิดว่าคนที่น่าจะชอบงานสายนี้ต้องเป็นคนที่ชอบติดต่อประสานงานนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเร็ว สามารถ multitask ได้นะครับ ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับ คิดว่าน่าจะเหมาะกับการทำงานสาย MarCom นะครับ ซึ่งสายนี้ต้องวิ่งเต้นแน่นอน ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะพอเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็อาจจะตอบคำถามได้บ้างไม่มากก็น้อยเองก็ตามนะครับ ใครที่สนใจเรื่องของการทำงานการตลาดนะครับ ยังไงก็ติดตามช่องนี้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ